รู้สึกว่าร่างจะมีอะไร มีอะไรกันซิมีอะไรกันซิขอปาดดากหน่อยซิ อ้าวบินบิน <laughs> บินมึงบินมึงบินกู <laughs> ณดินแดนแห่งอาณาจักร ROV ที่กว้างใหญ่ไพศาล มหาการอลามช่องอลองแชงอแลงซีได้กำเนิดตัวละครหนึ่งขึ้น ซึ่งตัวละครตัวนี้เรียกได้ว่ากำเนิดมาตั้งแต่เกมเกิดเลยก็ว่าได้ และเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่เคยตก meta มาก่อนเลย
Meta คืออะไรครับพี่
meta ก็คือ อ่าอธิบายสั้นๆก็คือ ช่วงนี้มันฮิตเป็นตัวที่เก่งในช่วงนี้อ่ะโอเคจบปิง <laughs> อะไรวะเนี่ยแพรมมามากไปคุยกันต่อในตัวเกมดีกว่าเกมนี้มันบอกเลยฝากไลค์ฝากแชร์คนละไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์กันด้วยนะครับ
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ไปกันเลยจริงๆไม่ได้กูไม่ได้ตั้งใจอัดเลยนะเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับรู้สึกว่าเกมนี้นะฮะอ่าไวโอเลตเราจะหลุดนะครับผมหลุดแล้วก็แบบอ่า ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาแบบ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 โอ๊ย โอ้ยแบบแชทก็เข้าแชทก็เข้าเดี๋ยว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 เจอลิสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชทมาเดอร์มาเดอร์มาเดอร์ เฮ้ยแม่ผมว้าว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 เดี๋ยวมันรวดเร็วอะไรมันช่างรวดเร็วไม่ได้อธิบายอะไรเลยครับเดี๋ยวใจเย็นโรลีออนมาอ้าวมิดจับปะจ้า ว้าวจับปะกูฮูอาจับปะกูฮู อ่า อร่อยเหาะอร่อยเหาะครับอือ โรลีออนเฮ้ยเอ้ยโอ้โหนายเล่นแบบนี้เลยเหรอโอ้โหเอาเพลเอาเพลครับอลิสน้อยอลิสน้อยหอยสังจะไปไหนคะขอปาดหน่อยขอปาดหน่อยครับ โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะฮะปาดเช็คพุ่มไปอีกหนึ่งทีนะครับอยู่กับผมนิจ้าสุดเดิมกับรายการ Just for Game นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านก่อนนะฮะว่าออกทางนี้ไวโอไวโอก็น่าจะตายละตามไม่ทันหรอก <laughs> ผมอ้อมออกไปก็น่าจะตายโอเคไปคืออ่าเกมนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดเว้ยเอาง่ายผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดเว้ยแต่ว่ามันมีมันมีอะไรฮาๆมานะครับผมก็คือ เอ่อ ไวโอเขาได้ตำแหน่งป่าแต่ว่าเขาหลุดเขาหลุดแล้วเขาปล่อยเลือกตัว <laughs> แล้วเขาก็ carry มา <laughs> แล้วไอไอ carry ได้ได้ไปเปป่าแทนนะครับไอคนได้ carry ไปไปไปป่าแทนก็คือด้วงนั่นเองนะฮะแล้วด้วงมาแล้วครับช็อตนี้โอ้โห นะครับวันนี้ผมจะไปเล่น Maloch นะฮะตัวที่ไม่เคยตก meta นะครับผมซึ่งไวโอเขาหลุดนะเขาเขาหลุดตอนเลือกตัวผมไม่แน่ใจว่าเขาจะหลุดอีกรอบหรือเปล่าเนี่ยแหละนะฮะคือคอนเทนต์วันนี้ครับ <laughs> หวังว่านายจะไม่หลุดอีกนะไวโอมาปาดให้หมดย่าโอ้โหโคตรเทพอือ Bracelet of Submission อย่างนั้นเหรอ Bracelet of Submission อย่างนั้นเหรอ โดดกลับหลัง เหยียบคอเข้าไปน้องอลิส น่ารักแต่ก็ตายไปซะเถอะโอ้โหขอโทษจริงๆ ความน่ารักไม่ได้ช่วยให้ ความได้เดี๋ยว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 มาไงวะเนี่ย มาไงวะเนี่ยโอ้โหฆ่าโรลิออนผมได้เหรอ เดี๋ยวอ่ะปล่อยไวโอฆ่าฮะยิงไปเออ shutdown shutdown <laughs> เอาโอเคหยุดดราม่ากันนะว่ากูเป็น sup กูไปลัด carry อีกนะครับ เอลซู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 เอาเซ่หนึ่งลุมสองหนึ่งลุมสองอุ้ยปาดไม่ออกหนึ่งลุมสองมาแล้วสองลุมสองสองลุมสองอ่ะสามลุมสองเออ เออ โอเค Veera ถ้าไม่มานะกูบอกเลยนะให้สองอะเอลสูกับอลิสให้สองเลยต่อไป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 ยาวๆฮะเกมนี้ก็คืออ่าผม ผมจะยังใช้เซตเดิมอยู่นะเอ้ย รู้สึกว่าร่างจะมีอะไร มีอะไรกันซิมีอะไรกันซิขอปาดดากหน่อยซิ อ้าวบินบิน <laughs> บินมึงบินมึงบินกู มึงมึงบิน เออ โอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอวะบิน เราเรียกว่าเป็นการบินการบินซ้อนนะครับสายการบินซ้อนโอ้โหลุมตีป้อมที่ยังไม่ห้านาทีเนี่ยนะมันจะแตกให้เหรอมาเดอร์มามาเดอร์มารับหลังให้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 เอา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 เลือดเด้งเลือดเด้งยังไงยังไงเพื่อนกูออกไม่ได้แล้วฮะกูออกไม่ได้แล้วครับเออ bye bye ครับ <laughs> โอเค เพื่อนมาไม่ได้เพื่อนมาไม่ได้คีบไม่เข้าป้อมฮะโอ้โหโอเคสละซีบ สละซีบเพื่อซาดเอาเอาโอ้ยไวโออย่าเข้าไปตายดิเอ้ยเอ้ยไอริช่วยไอริไอริ ไวโอยิงไวโอไวโอ หลบโอ้โหอย่างเท่มาแล้วครับผมเกิดแล้วครับผมเกิดแล้วครับผมเกิดแล้วครับตาย <laughs> กูเชียร์ตั้งนานกูเชียร์ตั้งนานมึงกิ้งไปหาเขาเนี่ยนะโอ้ให้สาว Veera จ๋าเสร็จด้วงไปครับโอเคครับเฮ้ยอลิสอลิสอลิสหน้าแดกอลิสหน้าแดกอลิสหน้าแดกจังเลยเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆกูล้างก่อนละกูล้างก่อนวิ่งโรลิออนยกสวย ไม่โดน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 ไม่โดนไม่รู้โดนไม่โดน <laughs> โดนไม่โดนไม่รู้ <laughs> ระวังโรลิออนเอ้ยโอ้ยเอลสู่แม่นเอาเรื่องเลยเนี่ย มันเดิมมาว่ะโรลิออนเราต้องถอยแล้วเพื่อนเรามีสองเฮ้ยแต่ไอริปิดข้าง ไอริปิดข้าง ขอปาดเอาดาบบนหัวก่อนฮะเล่น Maloch อ่าเทคนิคง่ายๆที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็คือพยายามสไลด์ตัวเข้าไปปาดเอาดาบบนหัวนะฮะ มันโดดเสียบเราต้องโดดเสียบ เออเอ้ย เอ้ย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  แล้วก็ใน patch นี้นะฮะเรียกว่า Shield of the Lost เนี่ยมันเปลี่ยนความสามารถนะครับผมเรียกได้ว่าสลับกันกับ Aegis นะฮะ Shield of the Lost จะกลายเป็นไอเทมที่เอ่อ เวลาเราโดนตีฝั่งตรงข้ามจะ slow ทันทีนะครับเออจะไม่ไม่ใช่ slow สิ เออ slow แหละ <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย slow นั่นแหละ slow แล้วก็อุ้ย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 ใครมาซ้ายใครมาขวาใครมาซ้ายใครมาขวาต้องวิ่งก่อนแล้วฮะนะครับคือมันสลับความสามารถกันอะเดี๋ยวผู้ชมไม่งงนะ อุ้ยอลิสอลิสน้อยหอยสังแต่ว่าผมว่าผมไปตรงนี้ดีกว่าปะตรงนี้น่ากินน่ากินกว่าเยอะเลยตะ อ้าวมา เออเลือดเด้งช่วยด้วยช่วยด้วยยังไม่ตายฉันยังคงหายใจเอามันให้ตายไปโอเอาเอามันให้เอามันเอามันเอามัน เอามันเอามันเอาเผือก ไม่ตายเหรอวะ เอาไม่ตายวันเดอร์ไม่ตาย <laughs> เคลียร์ creep ไปก่อนละ creep ตีกูตายไปเนี่ยเออ Maloch ผู้นี้แข็งแกร่งมากอย่าให้ creep ตีตายโชว์นะ <laughs> โดนเด็กด่าเลยนะเนี่ยโอเคฮะไปต้องกลับบ้านก่อนเยอะมากเลยครับเลนกลางนะครับพยายามสไลด์ตัวไปปาดเอาดาบบนหัวให้ได้ก่อนนะฮะ Maloch มันปาดง่ายนะท่านผู้ชมอย่าจะบอกว่าอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วไวโอโดนแล้ว กลางวงครับบอกเลยบึ้มโดนใครโดนสองอือหือโดนแต่ตัวหนาๆ มาเลยมาเลยไวโอไวโอยังไม่ตายไวโอโอ้โหไวโอ step ดี ถึงนายหลุดนายก็ step ดีสินะโอเคนายแต่ว่าขอร้องละอย่าหลุดอย่าหลุดต่อนะ <laughs> เพราะว่าตอนเลือกตัวเนี่ยคือแบบด่ากันยับเลยฮะท่านผู้ชมผมไม่ได้อัดตั้งแต่ตอนเลือกตัวนะไวโอมันหลุดเว้ยแล้วมันมันได้ป่าแล้วมันได้มัน มันแย่ง carry อ่ะ <laughs> หลุดแล้วมันปล่อยเลือกตัวนะครับเออ เออปาดไป ปาดไปปาดไปปึ๊บ อืมหอมหอมโอ๊ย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  ระวังระวังฮะ มีเราสองคนใช่ไหม Airi ตอนนี้ ด้วงอยู่บัฟฟ้าฝั่งตรงข้ามฮะ โอเคโรลิออนไปกดกลางเฮ้ยผมไปหาโรลิออนดีกว่าโรลิออนโรลิออนระวัง โดนเดี๋ยวโดนวันเดอร์ดึงนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นวันเดอร์ป่าเหรอ Airi ทำอะไรอุ้ยเจ้าโอ้โหมันไปหา Airi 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 ulti เร็ว ยังเหลือไหมเหลืออยู่ลุมลุมสกรรมสกรรมบอสกรรมบอตายบอตายบอตายไปซะเถิดตายไปซะเถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดชาติไหนเอา <laughs> คนละเพลงคนละอย่างคนละอย่างมาครับผมตอนนี้นะฮะเหมือนว่าจะมีเอ้ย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 โอ้โหไวโอยิงธรรมดาจนตาย อุ้ยเอลสุอุ้ยอยากโดดจังเลยอ่ะ อุ้ยไวโอกูก็ เอ้ยมั่นเกินไวโอ ไวโอมั่นมาก ไวโอเซียนมากเอาตายไวโอ เราจะแก้แค้นให้นายเองไวโอเอ้ยได้ตัวเดียว อีกตัววิ่งเข้าบ้านโอ้โหขอโทษจริง <laughs> ไวโอโดนเอลสุซูม ไวเอลสุ เอลสุก็แม่นนะครับเอลสุก็แม่นไวโอก็เก่งบอกเลยช็อตนี้นะครับ ผมเดินปลด trap ให้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เอลสุแม่งวาง trap ไว้เพียบ เอลสุนั่นไงเปิดตาอีกรอบ ไปครับ ขึ้นบ้านครับผมช็อตนี้บอกเลยว่า บอกเลยว่ามาเพียบเลยครับมาเพียบเลยครับ ต้องไปแล้วครับ ไปไหนแล้วครับไปตรงนี้แหละครับตรงเดิมที่เดิมเพิ่มเติมคือ ช่วยปาดครับ ไม่ครบไม่ครบโอเค ช็อตนี้พลาดนี้พลาดนี้หนึ่งนี้หนึ่งแต่โรลิออนเข้ามายังไงครับโอ้โหไม่ตาย ไวโอเจ้าโหฟิกยิงสุดจัดสุดจัดสุดจัดโอ้โห นะครับ บางทีการปล่อยเลือกตัว auto เนี่ยมันก็ดีอย่างนะ <laughs> ก็คือมันจะเลือกตัวที่เราเล่นเก่งที่สุดมาฮะก็คือตัวที่แบบเราเล่นเยอะที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดโลตันที่สุดมานะครับนะ ซึ่งคนไวโอคนนี้ผมรู้สึกว่าช่ำว่ะโอเคแต่ระวังตายนะเพื่อนมากูมาช่วยพวกมึงละนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำมันเข้าไปตายสองคนโอ้ยนี่อย่างน้อ ผมดูดาก่อน แต่ไม่น่าจะมาเอา เขาหน้าเคลียร์เลนอยู่โอเคฮะ ตีบัฟฟ้าเล่นๆครับเผื่อได้ไม่ได้ก็ไม่เอาฮะ ไม่ได้ก็ไม่เอาตีเล่นๆมาไหมมาไหมโรลิออนโรลิออนอลิสมันมาละ ปึ๊บอลิสจ๋าขอปาดเอาดาบบนหัวหน่อยจ้าอลิสเฮ้ยแต่เพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนมีประดวน ประดวนประดวนเด่นประเด็นดวนประดวนโดดเอ้ยมึงบัดใจ กูละเกียดระบบนี้จริงๆเลยทำไมเออมึงลาก skill ไม่ออกวะเนี่ย ลาก ลาก skill ไปตอนแรกนี่ถ้าออกตั้งแต่แรกนี่กูช่วยเพื่อนได้แล้วเนี่ยมากูหนึ่งลุมสองให้ดูหนึ่งลุมสองให้ดูโอ้มันเดินมันแรงว่ะท่านผู้ชมโอ้ตายกูตายตายครับยังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> แต่ก็ตายอยู่ดีเหรอวะ <laughs> เออเรามาซ้อนด้วยนะเมื่อกี้รู้สึกว่า <laughs> โอเคตอนนี้นะครับ ไวโอของเรานะครับยืนนิ่งนิ่งเป็นรูปปั้นเลยฮะอยู่ที่ป่านะครับอยู่ในป่าครับ รู้สึกว่าจะตอนนี้เอ่อเมียกำลังโทรมาครับแล้วก็โทรให้สั่ง เค เอฟ ซี กลับมากินที่บ้านนะครับผม เค เอฟ ซี อีกแล้วเหรอ <laughs> นิ่งเฮ้ยมันนิ่งจริงว่ะโอ้ยแต่กูต้องไปช่วยช่วยเพื่อนก่อนเลิกพูดเลิกเลิกพูดเรื่องมันเลิกพูดเรื่องไวโอไปโดดครับใส่วันเดอร์นี่แหละครับใส่ตัวป่ายืนค้ำ ค้ำจ้า เคยเห็นไหมไม้ค้ำไม้ค้ำค้ำอย่างนานค้ำอย่างนานค้ำอย่างเดือดปาดมึงจะไปไหนเออเราเอามาดิเอามาดิ มาดิครับสี่ต่อห้าครับศึกสี่ต่อห้าครับ ศึกสี่ต่อห้าครับ <laughs> ไม่ตาย เอาอีกสักดอกแล้วเปล่ามาเลยมาแล้ว <laughs> อุ้ยไวโอขยับแล้วไวโอขยับแล้ว เออ โอ้ยทำไมมันมันขนาดนี้วะเนี่ย ROV ทุกวันเนี้ยเนี่ยอ่ามันมันขนาดนี้เลยเนี่ย ผมไม่ได้ลงคลิปนานด้วยนะครับผมขออภัยที่หายไปนะครับ เออ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ ตัดคลิป spoil หนังอยู่ครับ โอเคครับ ต้องออกแล้วครับ ต้องออกแล้วครับ โอ้ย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 จุกจุกไม่ได้ไม่ทัน ดูด ปาด ช่วยด้วย เอ้ยดวงข้ามัน ข้ามข้ามมันแมน เออ งาม ถอยก่อน พอ แล้วก็เป็นอย่างที่เราคาดคิดไว้ครับ จะมาหลุดอะไรตอนนี้วะเนี่ยไวโอหลุดแล้วอ่ะท่านผู้ชม ไวโอหลุดเหมือนตัวตอนเลือกตัวเลยอะ เน็ตเขามีปัญหาหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ แต่ตอนเนี้ย สี่ต่อห้าละ ตอนเนี้ยมันนิ่งแล้ว มันหลุดแบบว่ามันเอ่อมันมันไม่ warp กลับบ้านนะท่านผู้ชม มันหลุดแบบ เหมือนเน็ตเหมือนเน็ตยังอยู่แต่ว่าวางโทรศัพท์ไว้อะ แต่ว่าวางโทรศัพท์ไว้อะแล้วเราไม่เล่นอะคืออะไรวะ เมียไล่ไปซักผ้าเหรอ ไวโอไม่ไม่ขยับเลยอะ โอ้โห โอเค มาผมขึ้นเป็น Shield of the Lost นะในแบบนี้ โอ้โหแบบนี้มันก็ต้องสี่ต่อห้าดิ เอาขยับแล้ว เอาเฮ้ยขึ้น เอ เอฟ เค ไปแล้วชิบหาย ชิบหายไวโอกู เอ เอฟ เค ไปแล้ว โอ้โหชนะไฟโอ้โหถ้าแพ้ไฟนี้นะถ้าแพ้ไฟนี้นะอย่าแพ้ไฟนี้นะอย่าเด็ดขาดไอริเข้าไป ไอริตายปะนะตายปะนะไอริเฮ้ยฆ่าเอลสูได้ ฆ่าเอลสูได้อุ้ยยังไม่ตายอยู่ยังช่วยช่วยช่วยอยู่เออสวยเอ้า ศึกสี่ต่อห้าแล้วมันมาสี่ต่อห้าเลยตอนจะจบเกมแล้วเนี่ยดีนะเกมนำ <laughs> มันขึ้น เอ เอฟ เค แล้วฮะสงสัยมีคนโดนอ่ามีคนกดให้เดินตาม มีคนกดให้เดินตามแล้วไวโอไวโอเป็นบอทแล้วตอนเนี้ย มาอุ้ยดีนะเกมนำดีนะเกมนำ ใจเย็นไวโอ กูรู้ว่ามึงเป็นบอทตอนเนี้ย มันบอทหรือเปล่าวะ ดูกิ้งแปลกๆเหมือนคนเหมือนบอทเหมือนคนเหมือนบอทเออ แต่นายขึ้น เอ เอฟ เค ไปแล้วนะ <laughs> เออคอนเทนต์วันนี้ <laughs> คอนเทนต์วันนี้ เหนื่อยนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรไปเท่าไหร่ฮะโอ้โหยาวเหยียดยาวเหยียดเป็นหางว่าวเลย โอ้โห รู้สึก รู้สึกจะ ไม่เห็นวะไม่เห็นเหรียญไม่เห็นขึ้นเหรียญวะผมได้เหรียญเปล่าวะไปดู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  ไปดูแต่ได้ เอ็ม ชูแวงปลาปลาไม่ได้เหรียญครับไม่มีใครได้เหรียญเลยฮะ เนี่ยไวโอมันออกอะแต่ว่า ทำ damage ไปเจ็ดหมื่นแต่ว่าเขามาออกตอนเกมมันจะจบนะ ซึ่งเพราะฉะนั้นผมจะไม่รายงานแล้วกันนะฮะ ไม่รายงานแล้วกันนะ โอเคนะครับก็ เขาเขาเล่นมาดีทั้งเกมเขาเขาหลุดตอนแรกแล้วก็เข้ามาเล่นมาดีทั้งเกมแล้วก็อ่ามาหลุดตอนใกล้จะจบนะฮะดีนะที่เกมมันนำถ้าเกมตามนี่กู report เต็มๆนะครับ โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ see you again next time ขออภัยในช่วงนี้ด้วยนะฮะที่คลิปมาค่อนข้างช้านะครับผมเพราะว่าเอ่อเรียกได้ว่าผมติดธุระอะไรหลายอย่างมากเลยนะฮะขออภัยจริงๆที่มาช้านะครับ แต่ว่า อ่าก็เดี๋ยวว่างละเดี๋ยวก็จะมาแบบทุกวันทุกวันเหมือนเดิมละคลิปนะครับโอเคสำหรับใครที่รอนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again next time. Bye bye.